ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาดูเรื่องการดำเนินการของฟังก์ชันนะคะ การดำเนินการของฟังก์ชันก็คือเรามาดูว่าถ้าเรามีฟังก์ชันสองฟังก์ชันนะคะ มาดูว่าเวลาเรานำสองฟังก์ชันเนี่ยมาบวกลบคูณหารกันเนี่ยทำยังไงนะคะนะงั้นเริ่มต้นนะคะ เราก็ให้ f กับ g เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนแล้วก็ range นะคะ เป็น subset ของเซตของจำนวนจริงนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้ว่าถ้าเราอยากได้ฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g ของ x นะคะ คือดูที่จุดเดียวกันเนี่ย ค่าคืออะไรก็คือเอา fx บวกกับ gx นั่นเองนะคะ ส่วนฟังก์ชัน f ลบ g นะคะ ที่ x ก็คือเอา fx ลบกับ gx นะคะ ส่วนคูณกัน f คูณ g ที่ x นะคะ ก็คือ fx คูณกับ gx นั่นเอง แล้วก็หารกันนะคะ ก็คือได้ตามนี้ก็คือเป็น fx ส่วน gx นะคะ แต่เวลาหารกันเป็นเศษส่วนนะคะ ดังนั้นตัว gx เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ อย่าลืมว่าเราจะทำที่จุดเดียวกันนะคะ ที่จุด x อันนี้ก็เป็น fx แล้วก็ gx นะคะ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ ครูให้ f นะคะ คือเซตของคู่อันดับนี้นะคะ หนึ่ง หก สอง สิบหก สาม สิบสอง นะคะ ห้า แล้วก็ สิบแปด นะคะ ส่วน g นะคะ คือเซตของนี้ หนึ่ง หก สอง สิบเอ็ด นะคะ สาม ลบหนึ่ง นะคะ แล้วก็สี่กับสองนะคะ เซตนี้ อ่ะ อย่างเช่นอันแรกให้ลองดู f กับ g นะคะ คือเซตอะไร อย่างที่บอกว่าเวลาพอเราบวกกันนะคะ ก็คือเอา fx บวกกับ gx นะคะ อันนี้ก็คือค่า f ที่ x ก็คือ f หนึ่ง เท่ากับหก ส่วนอันนี้ g หนึ่ง เท่ากับหก นะคะ งั้นตัวแรกนะคะที่เราจะได้ก็คือดูที่จุดหนึ่งเนี่ย ก็คือเอาอันนี้มาบวกกับอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง สิบสอง นะคะ ตัวถัดมานะคะ ตรงนี้มีสองเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็มาดูที่สอง บวกกันได้เท่าไหร่ก็คือเอาสิบหกบวกสิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นยี่สิบเจ็ด ตัวถัดมาตัวที่สามนะคะ มีสามทั้งคู่ สามส่งไปอะไร ของ f ส่งไปสิบสอง ของ g ส่งไปลบหนึ่งนะคะ บวกกันก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะ ตัวถัดมานะคะ ของ f เนี่ยมีห้า แต่ของ g ไม่มีห้านะคะ ดังนั้นมันเหมือนมี f ที่ห้านะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มี g ที่ห้านะคะ ตัวนี้ไม่ได้นิยาม ดังนั้นก็ไม่มีการบวกกันของที่จุดห้านะคะ คราวนี้ของ g เหลือที่สี่เนาะ ก็ไม่มีบวกกันที่สี่ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าบวกกันก็ได้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดคูณกันล่ะ คูณกันนะคะ ก็เอาที่จุดเดียวกันมาคูณกันนะคะ อย่างที่ของหนึ่งก็เป็นไงคะ f ส่งหนึ่งไปหก g ส่งหนึ่งเป็นหกนะคะ ก็คูณกันเป็นหนึ่งนะคะ ส่งหนึ่งกลายเป็นหกคูณหกเป็นสามสิบหกนะคะ ถัดมาสองนะคะ ก็เป็นสิบเอ็ดคูณสิบหกเนาะ ทดนิดนึง สิบเอ็ดคูณสิบหกก็สิบหก ก็เป็นหนึ่งเจ็ดหก นะคะ ตัวที่สาม สามก็เป็นสิบสองคูณลบหนึ่งนะคะ ก็เป็นลบสิบสองนะคะ ส่วนที่ห้าของมีแค่ของ f นะคะ g ไม่มีก็เลยไม่ไม่มีของ f คูณ g นะคะ เหมือนกัน g มีสี่ แต่ที่ f ไม่มีสี่ ดังนั้นก็มีแค่สองแค่นี้นะคะ อ่าลองมาดูตัวอย่างถัดไป อันนี้ครูให้เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง มาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ ข้อสอง ข้อแรกเนี่ยเราดู f กับ g นะคะ เป็นแบบบอกสมาชิกนะคะ เดี๋ยวข้อสองเรามาดูแบบให้หน้าตาฟังก์ชันมาเลยนะคะ อย่างเช่นให้ f(x เนี่ยเท่ากับ x กำลังสามนะคะ บวกหนึ่ง แล้วก็ให้ gx ของเรานะคะ เท่ากับ เอ่อ เอาเป็น x ลบหนึ่งละกันนะคะ อ่ะ งั้นอันแรกนะคะ ให้ดูว่า f บวก g ของ x เป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ f บวก g ของ x นะคะ ตามนิยามก็คือ f(x บวกกับ gx นะคะ ซึ่ง f(x ของเราคือ x กำลังสามบวกหนึ่งนะคะ ส่วน gx ก็คือ x ลบหนึ่ง นั้นอันนี้เราบวกพหุนามนะคะ ดังนั้นก็เอาดีกรีเดียวกันบวกกันนะคะ อันนี้ก็มี x กำลังสามบวก x แล้วก็หนึ่งบวกกับลบหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะ ถัดมามาดู f ลบ g ของ x นะคะ ก็เป็นนิยามคือ f(x ลบกับ gx นั้นอันนี้ก็จะเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งนะคะ ลบกับ x ลบหนึ่ง ก็เป็น x กำลังสามนะคะ อันนี้บวกหนึ่งอ๋อ อันนี้ครูใส่มาก่อนลบ x นะคะ แล้วก็บวกหนึ่งลบลบหนึ่งก็เป็นบวกสอง ถัดมา f คูณกับ g นะคะของ x ก็จะเท่ากับ f ของ x คูณกับ g ของ x นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งนะคะ คูณกับ x ลบหนึ่งอ่ะ เวลาคูณกันนะคะ เวลาคูณกันก็เอาอันนี้คูณมานะคะ กระจายคูณมานะคะ นั้นก็จะได้เป็นตัวแรกนะคะ ก็ x คูณ x กำลังสามก็เป็น x กำลังสี่ แล้วก็บวก x นะคะ แล้วก็ลบ x กำลังสาม แล้วก็ลบหนึ่งนะคะ อันนี้ f ส่วน g ของ x นะคะ ก็จะเป็น fx ส่วนด้วย gx นะคะ ก็จะเป็น x กำลังสามบวกหนึ่งนะคะ หารด้วย x ลบหนึ่ง อ่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้สมมุติถ้าเราอยากหาค่าที่จุดใดๆนะคะ อย่างเช่นอยากหาว่า f บวก g ที่จุดสองนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็อาจจะเอารูปสุดท้ายนะคะ ของอันนี้นะคะ ที่เราทำไว้รูปทั่วไปมาแทนค่าเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาอาจจะเอาตามนิยามก็คือเป็น f ของสองบวก g ที่สองนะคะ ก็ f สองก็เป็นอะไรคะ สองกำลังสามบวกหนึ่งนะคะ แล้วก็บวก g ที่สองก็คือสองลบหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าอันแรกก็เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเนาะ แล้วก็บวกหนึ่งก็เท่ากับสิบนะคะ งั้นก็ได้ตามนี้นะคะ งั้นก็ไปลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ลองทำแบบฝึกหัด อ่ะ อันแรกนะคะ มี f บวก g อันนี้ข้อแรกนะคะ ให้ลักษณะฟังก์ชัน f กับ g มานะคะ เป็นแบบบอกสมาชิกนะคะ ดังนั้นเวลาเราเอาบวกกันเนี่ย อย่าลืมว่าต้องดูที่ตัวค่า x ที่ส่งไปค่าเดียวกัน แล้วค่อยเอามาบวกกันนะคะ นั้นอันแรกนะคะ เราก็จะได้อะไรบ้าง f บวก g ก็มีหนึ่งเหมือนกันก็เป็นหนึ่ง เอาสี่บวกสองก็เป็นหกนะคะ ถัดมามีสองทั้งคู่นะคะ ก็เก้าบวกสามเป็นสิบเอ็ด อ๋อ สิบสอง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง อุ้ยนะคะ ถัดมามีสามทั้งคู่นะคะ ตัวหลัง f ส่งไปแปด g ส่งไปสี่ ก็แปดบวกสี่ก็สิบสองนะคะ ก็มีสี่ทั้งคู่นะคะ ก็เป็นสี่ ก็หกบวกศูนย์เป็นหกนะคะ แล้วก็มีห้ากับมีศูนย์ก็นั้นก็ได้เท่านี้นะคะ อ่า ถัดมาก็เป็นลบกันนะคะ อันแรกก็เป็นหนึ่ง สี่ลบสองก็เหลือสองนะคะ ถัดมาสอง เก้าลบสามเหลือหก ถัดมานะคะ ก็เป็นสาม แปดลบสี่เหลือสี่นะคะ แล้วก็สี่นะคะ หกลบศูนย์เหลือหก อ่า f คูณ g นะคะ ก็เป็นหนึ่ง สี่คูณสองเป็นแปดนะคะ แล้วก็สองเอาเก้าคูณสาม เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็สามเอาแปดคูณสี่ แปดสี่สามสิบสองนะคะ ถัดมาสี่นะคะ หกคูณศูนย์เป็นศูนย์ อ่า ถัดมา f ส่วน g นะคะ f ส่วน g อันแรกก็เป็นหนึ่ง ก็เป็นสี่ส่วนสองนะคะ เป็นสอง อันถัดมาสอง เก้าส่วนสามเป็นสามนะคะ ถัดมาสาม แปดส่วนสี่เป็นสองนะคะ อันถัดมาพอเป็นสี่เนี่ย มันจะกลายเป็นหกส่วนศูนย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าตามที่เรานิยามเวลา f ส่วน g เนี่ย g ต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ g ที่จุดนั้น ดังนั้นอันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อ่า ข้อสอง นะคะครูไว้อย่างนี้ก่อนละกันเนาะ จะได้เห็น ข้อสอง f บวก g ที่สอง f บวก g ที่สองนะคะ ดังนั้นก็คือเท่ากับ f ที่สอง บวกกับ g ที่สอง f ที่สองก็เป็นสองคูณสองลบหนึ่งนะคะ บวกกับ g ที่สองก็เป็นสองกำลังสองลบสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ลบหนึ่งเป็นสามนะคะ สองกำลังสองเป็นสี่ลบสองเหลือสองก็เท่ากับห้านะคะ เอ่อ อันนี้ถ้าเกิดใครเจอว่าครูมีคิดเลขผิดอะไรก็ทักบอกได้นะคะ อันถัดมา f ลบ g ที่ลบหนึ่งนะคะ ก็คือ f ลบหนึ่งลบกับ g ที่ลบหนึ่ง f ลบหนึ่งนะคะ ก็เป็นสองคูณลบหนึ่งลบหนึ่ง นะคะ แล้วก็ลบกับ g ที่ลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งกำลังสองลบสอง อ่ะ ทำทีละตัวแรกก็เป็นลบสองลบหนึ่งนะคะ ก็เป็นลบสาม แล้วก็ลบกับอันนี้ลบหนึ่งกำลังสองก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งลบสองก็เป็นลบหนึ่ง อันนี้เป็นลบสามลบลบหนึ่งก็เป็นลบสองนะคะ ถัดมา f คูณ g ที่ลบสองนะคะ ก็เป็น f ลบสอง คูณกับ g ที่ลบสอง f ลบสองนะคะ ก็เป็นสองคูณลบสอง ลบหนึ่งคูณกับ g ที่ลบสองก็เป็นลบสองกำลังสองลบสอง นะคะ ลบสองเป็นลบสี่ ลบอีกหนึ่งเป็นลบห้านะคะ คูณกับ ลบสองกำลังสองเป็นสี่นะคะ สี่ลบสองเหลือสอง เพราะฉะนั้นคูณกันก็เป็นลบสิบ อันถัดมาหารกันนะคะ ก็เป็น f ที่สองนะคะ หาร g ที่สอง เมื่อกี้ f ที่สองที่เราคิดไว้นะคะ ก็คืออะไร สี่ลบหนึ่งเป็นสามนะคะ แล้วก็ g ที่สองก็คือสองนะคะ ทั้งนั้นก็ได้เป็นสามส่วนสอง อ่า ถัดมา อันนี้ให้ฟังก์ชันเราก็หา f บวก g ที่ x f ลบ g ที่ f f คูณ g ที่ x นะคะ แล้วก็ f ส่วน g ที่ x นั้นอันแรกก็เป็น fx บวกกับ gx นะคะ ก็คือ x บวกห้านะคะ บวกกับ x กำลังสองลบยี่สิบห้านะคะ เท่ากับ นี่ก็เป็น x กำลังสองบวก x นะคะ ห้าลบยี่สิบห้าก็ลบยี่สิบ อ่า fx ลบกับ gx นะคะ อันนี้ก็เป็น x บวกห้า ลบกับ x กำลังสองลบยี่สิบห้านะคะ ก็เป็นอะไร x นะคะ บวกห้าลบลบยี่สิบห้านะคะ ก็เป็นบวกสามสิบ แล้วก็ลบ x กำลังสอง อันถัดมา f คูณ x gx นะคะ ก็เป็น x บวกห้าคูณกับ x กำลังสองลบยี่สิบห้านะคะ ก็คูณกระจายเข้าอะไรก็เป็น x กำลังสามนะคะ อย่าลืมคูณกระจายเข้าไปอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะตัวนี้ก็คูณไป นะคะ อ่ะนั้นอันแรกก็เป็น x กำลังสามแล้วก็บวก ห้า x กำลังสองนะคะ แล้วก็ลบ ยี่สิบห้า x แล้วก็ ห้า คูณกับลบ ยี่สิบห้า นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทดสอง ห้า สอง สิบ สิบสอง ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า ถัดมา fx ส่วน gx นะคะ อันนี้ก็จะเป็น fx ของเราก็คือ x บวกห้านะคะ ส่วนข้างล่างก็คือ x กำลังสองลบยี่สิบห้านะคะดังนั้นตัดนิดนึงนะคะ นี่ x บวกห้าส่วน x ลบห้าคูณกับ x บวกห้านะคะ อันนี้ตัดได้ นั้นเท่ากับ หนึ่ง ส่วน x ลบห้านะคะ อันนี้อย่าลืมบอกด้วยว่าเมื่อ x ของเราเนี่ยไม่เท่ากับ ห้า เอ่อ ลบห้าด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีตัดตัดตัวนี้ออกไป อ่ะ งั้นการบวกลบ คูณหารนะคะ ฟังก์ชันหรือว่าการดำเนินการของฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถบวกลบคูณหารพหุนามได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็จะทำได้ออกมาถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ